รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
<coughs> ยังจำหน้ากันได้อยู่หรือเปล่า สวัสดีครับผม ต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ แอดมิชชั่น ออน แอร์ ครับ วันนี้ในช่วงนัดแนวแนะน้อง ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยครับ กับกิจกรรมสรุปเข้มครั้งที่ สิบสาม ร้อยปีจามจุรีร้อยความดีตามรอยพ่อ ยังเหลือกิจกรรมอีก สอง วันนะครับ ที่พี่นัทยังไม่ได้บอกว่ามีอะไรบ้าง และก็ต้องติดตามอีกเช่นเดียวกันสำหรับข่าวสารทางการศึกษา วันนี้จะเป็นข่าวดีและเป็นโอกาสทางการศึกษาจากที่ไหน ไปพบกันเลยในช่วง แอดขับขยับข่าว มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เปิดรับตรงนะครับ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาวิเทศคดีศึกษาอาเซียนจีน หลักสูตรนานาชาตินะครับสำหรับคุณสมบัติจะต้องเป็นน้องๆที่สำเร็จการศึกษาชั้นม หก หรือว่าเทียบเท่าก็ได้นะครับ มีผลการสอบภาษาอังกฤษอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ครับ ไอเอลส์ หรือ โทเฟล นะครับ หรือว่าจะเป็น ที ยู เก็ต หรือว่าจะเป็น แซท ก็ได้ครับสำหรับเกณฑ์การคัดเลือกครับ เขาจะมีการสอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ครับน้องๆ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เว็บ ดอท เรค ดอท ที ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครับผม สำหรับช่วงหน้านัดแนวแนะน้อง กิจกรรมสรุปเข้มครั้งที่ สิบสาม รออยู่ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดหอประชุมจุฬาจัดกิจกรรม สรุปเข้ม สิบสาม ร้อยปีจามจุรี ร้อยความดีตามรอยพ่อ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัย รอยทางฝันลูกจะเดินตามรอยเท้าพ่อ พบกันเสาร์อาทิตย์ที่ สี่ ที่ ห้า และ สิบเอ็ด สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ สมัครติวฟรี ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ยู เรดิโอ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ถึงเวลาที่ทุกคำถามจะมีคำตอบกันแล้วกับช่วงนัดแนวแนะน้อง สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีค่ะน้องก้าวแล้วก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บอีกสองวันที่เหลือนะคะวันเสาร์ที่สิบเอ็ดแล้วก็อาทิตย์ที่สิบสอง
อืม ครับผม
กุมภาพันธ์นะหอประชุมที่สร้างอลังการแห่งงานติวนั่นคือหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ๋อ
เรามาเริ่มวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันก่อน
ได้เลยครับผม
วันเสาร์นี้เราเปิดตัวเบาๆ
ยังไงยังไง
ด้วยวิชาภาษาไทย
อ๋อชิวๆหน่อย
อาจารย์ ติ๊ก
อาจารย์ติ๊ก
ใช่อาจารย์ติ๊กต้องทำท่าตามไปด้วยจากสาธิตจุฬาลงกรณ์ส่งเข้าประกวดเช่นเดียวกันนะคะอาจารย์ติ๊กจะมาสอนภาษาไทยเราสบายๆตอนเช้าวอร์มสมองให้ตื่นแล้วก็รื่นเริงไปกับภาษาไทย
<laughs> อืม ครับ ไม่หลับแน่นอน
จากนั้นค่ะน้องๆค่ะวิชาที่สองจะเริ่มต้นนะคะในเวลาราวๆ สิบโมงครึ่ง
ครับผม
นั่นคือคณิตศาสตร์โอเน็ตค่ะและตอนบ่ายต่อด้วยคณิตศาสตร์แพทหนึ่งค่ะต้องบอกว่าคณิตศาสตร์เป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นพระเอกของวันนั้นเลย
โอ้
สอง สองท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดมากๆผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจินดิตละออปักศิลป์
ครับ ใครฮะใครฮะ อืม
ท่านที่สองอาจารย์ดรรัตตินันท์บุญเคลือบปกติพี่ก้าวติวคณิตอาจารย์หนึ่งท่านติวจะจะบอกไปแต่นี่สไตล์การติวจะเป็นติวสองคน
ครับ ใช่ โอ้
ติวสองคนนะคะ
เขาพูดคนละคำหรือเปล่าวันนี้มา
ใช่สะ ใช่แบบนั้นเลย
<laughs> โอ้ยปวดหัวจังเลยอะ
พบ พบตัวอย่างเช่นพบ
กับ
กิจ
จะ
กรรมอย่างนี้ ใช่ปะ ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ฮะ
ไม่น่าใช่
โอ้สำลักเลย
คืออย่างนี้แต่ก็ใกล้เคียงนะอาจารย์
<laughs> จริงเหรอเนี่ย
พี่ไม่เคยเห็นใครที่ติวคณิตศาสตร์แบบนี้
ครับ
แล้วในรายการของเราในรายการ Admissions on Air
อืม
อาจารย์ทั้งสองท่านก็สอนวิชาคณิตศาสตร์ถ้าคุณอยากดูลีลาการสอนของอาจารย์นะติดตามได้ในรายการของเรานะคะเยอะไป
ได้สองบวกสองสองบวกสี่
พี่ก้าวอันนั้นเยอะไปค่ะเยอะไปนะคะคืออาจารย์เนี่ยเวลาสอนคณิตศาสตร์ทั่วไปเต็มที่ก็เขียนเนาะเขียนบอก
<laughs> อ๋อเหรอเหรอโอเค ใช่
แต่อาจารย์เรามีของเล่นมาด้วย
อืม
ขนของมาอธิบายหลักการทำงานของคณิตศาสตร์
ใครตอบถูกจากรางวัลไปอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ของต้องเอากลับไปคืนทางบ้าน
อ๋อโอเคโอเคคือคณะ
แต่ว่าเอามาช่วยอธิบายไงทำให้ภาพการเรียนคณิตเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะมาวันสุดท้ายพี่ก้าวสดใส
อืม ครับโอ้ย ยังไงฮะ
แบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้
นั่นก็คือ
ได้หมดแม้จะสดหรือไม่สดชื่นก็ตาม
นั่นก็คืออาจารย์ปุยฝ้ายนั่นเอง
ถูกต้องค่ะอาจารย์มนทิราดำรงมณีคือคำว่าได้หมดคืออาจารย์สอนได้หมดกับทุกสถานการณ์นะคะวันนี้ฝนตกแดดออกวันนี้อาจารย์ร้อนอาจารย์เหนื่อยแต่หน้าอาจารย์ก็มีหน้าเดียวคือน่ารัก
ใช่ น่า <laughs> โอ้โหน่ารักแล้วก็น่ายิ้มแย้มมาก
จริงๆนะคะอาจารย์สอนสนุกมากแล้วก็จะมีทริคในเรื่องของภาษาอังกฤษมาดูแลกันในช่วงเช้า
ครับ
แล้ววันไฮไลท์วันวันสุดท้ายคือวันที่สิบสองเนี่ย
อืม
พี่รับหน้าที่ในภาคของการใส่ความเข้าใจ
ครับ
เราจะมีการบรรยาย Key to You เปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยก็คือเป็นกุญแจสำคัญและที่สำคัญนะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะเปิดระบบการรับบุคคลเข้าศึกษาต่อในปีหกสิบเอ็ด
อืม โอ
ซึ่งอย่างที่เราอธิบายไปว่ามันมีการปรับเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่
้ ใช่ครับ
ครั้งสำคัญของประเทศอีกหนึ่งครั้งซึ่งก็คือเป็นระบบรับตรงกลางร่วม
อืม ครับ
เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวข้อมูลรายละเอียดไปคุยกันวันนั้นนะคะสิบสองกุมภาพันธ์ท้ายสุดเราจะมีกิจกรรม
ได้
จากแรงใจสู่แรงบันดาลใจ
อื
คือจะมีศิษย์เก่าสรุปเข้มที่เคยมานั่งติวแบบคุณเนี่ยวันนี้ก็สอบติดละเป็นรุ่นพี่จะมาทำกิจกรรมบายศรีดินสอแช่งซึ่งปีนี้ดินสอสวยมากสวยมากๆสวยมากๆ
ม ครับ อ๋อ เพราะว่า ไม่มีเพราะอะไร
มันสวยจริงๆพี่ก้าวมันเป็นสีดำ
อ๋อ
ดินสอสีดำแล้วก็ตัวตัวอักษรเนี่ยเป็นสีเงินที่เราเลือกใช้สีดำเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงความอาลัย
อืม ครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นการแสดงความอาลัยที่ใส่ลงไปในความตั้งใจ
อืม
ของน้องๆทุกคนเพราะว่าคอนเซปต์หลักของงานปีนี้คือรอยทางฝันลูกจะตามรอยเท้าพ่อ
อืม
งานทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยเราจะบูรณาการคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชใส่ลงไปในทุกกิจกรรม
ครับ
ในทุกการเรียนในทุกการสอนในทุกๆเรื่องราวเพราะว่าเราคือตามรอยพ่อไงและพระองค์ท่านเนี่ยเป็นต้นแบบของพระอัจฉริยภาพศาสตร์และศิลป์พี่ก้าวคิดดูนะ
อืม ครับ
สมมติพี่ก้าวเก่งวิทย์
ครับ
พี่ก้าวก็อาจจะถนัดศิลป์นิดหน่อย
อืม
พี่นัทเก่งศิลป์อาจจะถนัดวิทย์นิดหน่อยแต่จะมีใครที่อัจฉริยภาพเท่าพระองค์ท่านวิทย์ก็สุดยอด
ใช่ ครับ
ศิลป์ก็ที่สุดและไหนจะมีการบูรณาการศาสตร์ต่างๆมาเป็นคำสอนมาเป็นโครงการในพระราชดำริ
อืม
ทั้งหมดนั้นเนี่ยเราพูดคุยกันแล้วน้องๆจะเกิดแรงบันดาลใจไม่มีแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ไปกว่าแรงบันดาลใจจากต้นแบบของประชาชนทั้งโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
ใช่ครับ
พระองค์เป็นต้นแบบของประชาชนคนทั้งโลกต่างยึดพระองค์ท่านยึดรอยทางของท่านเชิญชวนแล้วกันนะคะสี่วันนี้กับกิจกรรมสรุปเข้มสิบสามร้อยปีจามจุรีร้อยความดีตามรอยพ่อค่ะ
นี่แหละครับคือความพิเศษทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในกิจกรรมสรุปเข้มครั้งที่ สิบสาม ร้อยปีจามจุรีร้อยความดีตามรอยพ่อแล้วมาเจอกันนะครับขอบคุณพี่นัทมากนะครับ
ขอบคุณค่ะน้องก้าว
เอาละครับน้องๆตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วแต่ความสนุกกำลังจะระเบิดขึ้นกับกิจกรรมสรุปเข้มครั้งที่ สิบสาม ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบไปลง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 เอาละวันนี้พี่ก้าวกับพี่นัทลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ